สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอม ชาแนลนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้แดดร้อนแต่เช้าเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ ก็สวนะคะน่าจะทำงานเสร็จครบเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่ามัน ร้อนนะคะ ร้อนแต่เช้าต้องรีบนะ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศนะคะ รอบๆองค์ปู่นะคะทุกคน ดาวเรือง ดาวเรืองเริ่มสวยแล้วนะคะ ลุงช่างก็กำลัง นั่งคุยกับพ่อเปาแล้วก็แม่ออฟนะ ใน
แล้วก็เอาล้อมล้อมรั้ว
ลุงทำอะไรคะเช้านี้
กำลังทำคลิปอยู่เนี่ย
ล้อมรั้ว
กำลังทำคลิป โอ้ทำเองตัดเอง
จ้ะ ไม่หนูหนูหนูถูกชะตา
ครับ
ลงเอง
ตั้งแต่
ครับ
ครั้งแรกแล้ว เขาบอกว่าพี่แดนทำไมไม่เอาด้านหน้าไม่หนูไม่
มีใครลงแล้วไม่รู้เนี่ย
ไหน
ถูกชะตาหนูเอาตรง
เขาลงไปแล้วบ่
ยังเลย
มันถูกตรงนั้น
ยัง
ไปนะ
โอ้ลุงช่างทำคลิปเองนะคะ
เออ จริง
เช้านี้นะคะได้ยินว่า
โอ้แกไปถ่ายคลิปปุ๊บมันยังไม่ได้คลิปตรงนี้เลยดิ
โอ้
ไป
ไปดูใครมาทำอะไร
เนี่ย
บิวที่เรากับบิวเสริมเลยเนี่ยใครมาทำอะไรแถวบ่อ
ตรงนี้นะคะจะดูดน้ำนะคะลุงช่างบอกเมื่อสักครู่นะคะจะดูด
ใครแอบทำอะไรบ่อปลาแถวบ่อปลา
สระ โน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 มีพี่ปุ๊นะคะมาถ่ายคลิปนะคะ ลุงช่างบอกจะดูด อ่าจะดูดน้ำนะคะทุกคน สระตรงนี้นะคะ โอ้ เดี๋ยวพาเดินดู รอบๆนะคะ นนพี่ปุ๊นะคะก็ กำลังเดิน ดูรอบๆบริเวณสระ แล้วก็บริเวณ ที่ดินนะคะ นู่น มีเชือกฟางสีแดงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะทุกคน เขาแบ่งเขตกันยังไงนะคะ อืม โหเจอสาวสวย
มาดู มาดูพี่หนิงได้ยินข่าวว่าพี่หนิงจะเอาปลาขึ้น
ใช่ค่ะ
เอาปลาขึ้นแล้วก็
จะดูดน้ำเอาปลาขึ้น
ดูดน้ำออกแล้วก็เตรียมถม ทำเป็นถนน
อืม อ๋อ
เดี๋ยวยังไงก็ต้อง
ต้องดูดน้ำก่อนเนาะ
ใช่ดูดน้ำก่อนดูดน้ำออกแล้วก็พี่หนิงก็จะถม อะไรประมาณนี้
เคลียร์พื้นที่นะคะเตรียมถมนะคะ
ตรงนี้ ก็ไผ่กำลังขึ้นนะ
โอ้
ก็ต้องเอาออก มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะแต่ต้องฟังรายละเอียดจากพี่หนิงอีกครั้งนะคะเดี๋ยวยังไงไปฟังพี่หนิง
ก็ประมาณนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ อ่า วันนี้นะคะจะดูดน้ำเนาะ จะดูดน้ำเอาปลาขึ้นนะคะ แล้วก็ จะ ถมนะคะ ถมที่ตรงนี้นะคะ ถมสระนี้นะคะ เขาแบ่งเขตแบบนี้เนาะ
พี่เสือ เมื่อเช้าเห็นเข้าบ้านพี่แอนพาหนูเข้าบ้านพี่แอนบ้างสิ
อะไรอ่ะ
อยู่ไหนบ้านพี่แอน เราจะแอบเข้าบ้านเขาเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่
อ๋อ
บ้านเขาอยู่ไหนพี่เสือ
อ่ะต้องให้พี่เสือ
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่บ้านของแอนแฟมิลี่นะครับ
ให้พี่เสือชี้จุด
เจ้าของบ้านเขาเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่เรา
อันนี้ อ่ะ เอ่อไม่เป็นไรนะครับเราก็บุกเข้าบ้านเขาเลยอันนี้คือถนนนะนี่นะ
<laughs>
นะ
ถนนที่ตัดผ่านกลางหมู่บ้านนะฮะ
อืม
เมื่อถมสระเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นถนนนะวิ่งมาจากหน้าถนนใหญ่เนาะ
อ่า
เข้ามาตรงนี้นะครับ
อืม
นี่นะฮะเข้ามานะถนนก็จะมีความกว้างประมาณห้าหรือหกเมตรนี่แหละ จะค่อนข้างใหญ่นะคุณผู้ชมนะโดยนะมีการใช้พื้นที่ของสองฝากนะฮะฝั่งสิบแปลงของ เอฟ ซี นะฮะ สิบแปลงฝั่งนี้
อันนี้ของ เอฟ ซี ใช่ไหม
ฝั่งนี้โซนนี้ยาวทั้งหมดเลยนะฮะ
ของ เอฟ ซี
ครับผมนะสามเมตรนะครับสามเมตรนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะอีกสามเมตรรวมกันก็จะเป็นพื้นที่ถนนหกเมตรโดยประมาณนะครับผมนะครับ
อื ม
ของแอนก็จะเป็นล็อกที่หนึ่งตรงนี้นะครับ
โอ้นี่เราบ้านพี่แอน
ใช่ครับผม
โอ้
นะฮะเราบุกเข้าบ้านแอน
เราจะบุกเข้าบ้านพี่แอนแล้วใช่ไหม
นะครับล็อกที่หนึ่งของแอนอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่ง
อ๋ออยู่
เอฟ ซี นะอันนี้จะประมาณล็อกที่สี่ นะเพราะว่าล็อกที่หนึ่งเริ่มจากรั้วบ้านของป้า
นับ
รั้วบ้านใหม่
อืม
นะเริ่มจากรั้วบ้านใหม่ของป้านะล็อกที่หนึ่งเนาะนะมาถึงตรงนี้ประมาณล็อกที่สี่นะไปจบล็อกที่สิบของคุณยูโรตรงต้นไม้นะครับผม
ต้นไม้ใหญ่นู่นเนาะ
ครับผมนะของแอนเนี่ยจะอยู่ล็อกนี้นะ
นี่คือล็อกที่หนึ่ง
ใช่
อ๋ออยู่อยู่ฝั่งเดียวกัน
สำรวจนะคะบุกพื้นที่ บ้านพี่แอนนะคะ
ใช่บ้านอยู่ฝั่งเดียวกัน
ขออนุญาตเจ้าของบ้านเข้าบ้านนะคะ
<laughs>
นี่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 หลักหลักบ้านของแอน
อ๋อหลังเตานี่เหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปดู
เรา มันจะได้ต้นไม้ตรงนี้
พี่เสือพาบุกนะคะ
อันนี้พี่แอนก็ได้ป่ะ
นะ
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวเขาคงจะถม เดี๋ยวเขาจะถมไปเลยเพราะแอนเขาบอกว่าเขาจะถมเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณห้าสิบเซน
อืม
นะเพื่อให้มันมันสูงขึ้นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ถมเนี่ยนะเดี๋ยวนู่นนะฮะ <laughs> ทางนู้นที่ถมอยู่แล้วนะ
ฝั่งนู้น
สูงกว่า
เดี๋ยวน้ำจะไหลมาทางนี้
ก็จะ โอ้ทางนี้ก็จะเป็นน้ำท่วม
นะฮะก็ต้องถมเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นการเตรียม
นี่ก็สูงอยู่เนาะ
เตรียมพื้นที่นะก่อนที่จะมีการปลูกบ้าน เห็นแอนเขาบอกว่าเขาชอบสีฟ้าเพราะเขาเกิดวันศุกร์
กว้างกว้างกว้าง กว้างมากกว้างมาก
ว่างมาก ก็พื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาเหมือนกัน เท่ากับของแม่แม่ที่อยู่ นะฝั่งสิบแปลงที่มีการจัดสรร ครับผม
โอเคเราก็อัปเดตความคืบหน้านะคะคอยติดตาม
ก็เดี๋ยวช่วง
เราก็ตื่นเต้นนะ
อีกสักพักหนึ่งนะก็จะมีการมาสูบสระนะครับ
เหรอ
พี่เด็กก็ติดต่อชาวบ้านไว้แล้ว
แล้วเราจะเอาปลาไปปล่อยที่ไหนวังสะพุง
นะนำทีมงานนะไปนำปลาไปปล่อยที่ สระน้ำของเทศบาลตรงข้ามวัดกุดเรือคำ
โอ
อ้
เราก็ต้องเอาปลาไปปล่อยที่
ืม
ไม่ใช่วังสะพุงนะฮะพี่เสือพูดเล่นนะวันก่อน
นู่นด้วย นึกว่าจะไป
<laughs>
กินไม่ได้เดี๋ยวบาปเพราะปลาบุญทั้งนั้นเลย
วังสะพุง
อืม
มีแต่ปลาจะมาที่มาจากการทำบุญ
โอ้แต่ท้องร้อนนะตอนนี้
อ่ะก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี เนาะวันนี้ก็จะมีการ
เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ
สูบน้ำนะคะเอาปลาขึ้นเนาะ แล้วก็นำไปปล่อยนะคะ
การลมครับ
ปล่อยที่สระหน้าวัดกุดเรือคำนะทุกคน เอาล่มใครมาทิ้งไว้เนี่ย
ฮะ
ล่มใครมาทิ้งไว้ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อัปเดตประมาณนี้นะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตคืบหน้าอีก เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายคลิป
ถ้าถ้าเดินลงไปเนี่ย
อัปเดตอีกทีนึงนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องมนต์โอม ชาแนล ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เพื่อของแอนย้ายมา